E-ฟาร์ม ลำพูน E-ฟาร์ม ลำพูนวันนี้เราจะมารีวิว ติดตามผลงานของการปลูกแตงกวาอินทรีย์นะครับ ที่ได้บอกวิธีการไป นะครับ ไม่ได้เป็นการสอนนะครับ แต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แชร์การปลูกแตงกวาของ E-ฟาร์ม ลำพูนนะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็เอาไป ใครไม่เอาไปใช้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ทาง E-ฟาร์ม เราก็ ยอมรับคอมเมนต์แล้วก็ยอมรับการบอกกล่าวนะครับ แลกเปลี่ยนกัน นะตอนนี้หลังจากที่เราปลูกไปประมาณ 3-4 วัน ต้นแตงกวา เราก็ออกแล้วนะครับ นี่ฮะงอกออกมาแล้ว เกือบจะทุกหลุมเลยนะครับ นี่ พอดีได้ฝนนะครับ นี่ออกเกือบจะ ทุกหลุมเลยนี่ฮะ แตงกวา ที่เราบอกวิธีการปลูกไปของเรานะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ใช้สารเคมีใด ๆ เลยนะครับ ยาฆ่าแมลงเราก็ไม่ใส่นะครับ ฟูรดงฟูรดานเราก็ไม่ใส่นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะออกเกือบจะทุกหลุมเลย ปลูกง่ายๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ อาจจะไม่100%แต่ก็ออกนะครับ ออกหมดเลย ออกหมดเลย นี่ ฮะเราปลูกแทรกระหว่าง ต้นชะอมนะครับ ตอนนี้ ต้นชะอม ก็เริ่มจะงอกให้เราได้เก็บแล้ว แตงกวาก็งอกระหว่างต้นนะครับ นะฮะ มีหมดเลยนะครับ เราปลูกต้นมะเขือด้วย ต้นมะเขือด้วยนะครับ นี่ฮะมีแตงกวา แตงกวา ออกแล้ว นี่กำลังออกฮะนี่กำลังออก นี่ออกสูงละ นี่ต้นพริกครับนี่ต้นพริก ต้นพริกครับ นี่ฮะปลูกระหว่าง คือรดน้ำทีเดียว ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ นี่คือ E-ฟาร์ม ลำพูนนะครับ นี่กะเพราเราก็ปลูกนะครับ รายงานการปลูกแตงกวาอินทรีย์ของ E-ฟาร์ม ลำพูนนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับ E-ฟาร์ม ลำพูนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า